เมล็ดมีเมล็ดแล้วค่ะ นี่นี่นี่ เห็นเมล็ดแล้วนะ เป็นแง่งๆเนี่ยค่ะ เมล็ดเขา แต่เมล็ดยังฟีบอยู่นะยัง สวัสดีค่ะ ก้อยจาก Koy Garden ค่ะ คลิปนี้จะมาอัปเดตต้นผักที่ก้อยเก็บเอาเมล็ดนะคะ ก็จะมีอยู่หลายผักด้วยกันค่ะ ผักที่เก็บเอาเมล็ดก็จะมีเป็นบรอกโคลีพันธุ์ยุโรปนะคะ บรอกโคลีพันธุ์พุ่ม พันธุ์ยุโรปเนาะ ก้อยก็เก็บเอาเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นคือบรอกโคลีพันธุ์ยุโรปนะ ดอกเยอะมากเลย ตอนแรกก็คิดว่าก้อยเก็บเอาดอกแค่ไม่กี่ช่อเองนะ แต่ที่ไหนได้ค่ะ เพื่อนๆเขาแตกแตกช่อดอกเล็กๆออกมาเต็มเลยค่ะ ก็เลยมีเยอะขนาดนี้ อันนี้คือสองต้นนะคะ เนี่ยเมล็ดเยอะขนาดไหนเพื่อนดูสิ ถ้ามันติดเมล็ดหมดนะ นี่ปลูกไม่หวาดไม่ไหว ต้องแจกเมล็ดอีกแน่ๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นบล็อกโคลี ยุโรปค่ะ เดี๋ยวดูผักที่ก้อยจะเอาเมล็ดต่อไปเนาะ ก็จะมีอยู่แถวนี้นะคะ หันมานี่เลย นี่เลยค่ะ ใครรู้บ้างว่าคืออะไร มันก็คือคะน้าใบหยิกนะคะ หรือว่าเคลนะคะ เคลค่ะ นี่ค่ะ เห็นใบไหมคะ คุ้นๆไหมคะ มันจะมีสองสีก็คือสีเขียวกับสีม่วงนะคะ ก็เก็บสองสีเลย สีเขียวน่าจะเก็บเยอะหน่อยก็เก็บสามต้นนะคะ ส่วนสีม่วงก็เก็บสองต้นค่ะ ดูดอกเขาสิคะ ดอกก็จะเป็นคล้ายๆกับบรอกโคลีนะคะ เหมือนกันเลย นี่ค่ะ เห็นไหม ความสูงอยู่ที่ระดับหน้าอกก้อยนะคะ นี่ อันนี้สีม่วงค่ะ ถ้าติดดอกเยอะนี่ก็คงจะได้แบบปลูกกันแบบสนั่นเลย ปลูกกันแบบสะใจเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ เคลนะคะ เคลสีม่วง สีม่วงชื่อว่า Scarlet Kale นะคะ สีเขียวนี่ไม่แน่ใจอาจจะเรียกเคลเฉยๆหรือมีชื่อ ถ้าใครรู้ชื่อก็แนะนำเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะคะ ก้อยจำชื่อไม่ได้นะ สีเขียวชื่ออะไรไม่แน่ใจ ก้อยเรียกแต่เคลกับเคลอะนะคะ นี่เห็นดอกไหมเอ่ย กลางวันนะคะ ตอนที่อากาศดีๆก็จะมีพวกผึ้งอะค่ะ มา มาผสมเกสรให้นะคะ น่าจะติดเยอะอยู่ปีนี้ ผึ้งเยอะนะคะ เป็นสิบตัวเลยค่ะ มาเอาเกสรของดอกเคลก็เนี่ยไปทำน้ำผึ้งนะ เนี่ย โอเค มีเคลนะคะ เคล scarlet kale แล้วก็เคลนะคะ มาดูเอาเมล็ดต่อไปนะคะเพื่อน เอาเมล็ดต่อไปอยู่ฝั่งนี้ นี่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 เลย ใครรู้บ้างคะ นี่ มันก็คือคล้ายๆเคลอีกแล้วนะ สีเหมือนกันแต่คนละชนิดนะคะ คือโคราบีค่ะ โคราบีหรือโครุราบีนะภาษาญี่ปุ่น ก็จะเป็นกระหล่ำปมนะคะ เป็นหัวกลมๆอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ใต้ ตอนนี้มันไม่เป็นแล้วค่ะ ก้อยเอาดินกบนะ เพราะว่าป้องกันให้โคนมันแข็งแรงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวลมพัดแล้วเดี๋ยวกิ่งมันหัก ก้อยก็เลยเอาดินมาคูนที่โคนให้เขาให้มันใหญ่ๆเข้าไว้จะได้แน่นๆนะคะ นี่ค่ะ โคราบีนะคะ หรือว่า กะหล่ำปมค่ะ เพื่อนกะหล่ำปม เอาไปตำส้มตำเอาไปยำนี่อร่อยอร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นดอกนะคะ ยังไม่อ่าเมล็ดมีเมล็ดแล้วค่ะ นี่นี่นี่ เห็นเมล็ดแล้วนะ เป็นแง่งๆเนี่ยค่ะ เมล็ดเขา แต่เมล็ดยังฟีบอยู่นะ ยังไม่ใหญ่นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะติดเยอะขนาดไหนเนาะ แล้วก็ไปดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ก้อยเอาเมล็ดค่ะ นี่เลย ไอ้ดอกอ้วนนี่คืออะไรเอ่ย ไปดูกันนะคะ ชาช่าง นั่นก็คือ ต้นหอมยาวญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ก้อยเอาเมล็ดนะ จริงๆแล้วมันมีติดเมล็ดเยอะมาก ติดดอกเยอะมากเลย ก็เด็ดออกนะคะ เพราะว่า ต้นหอมเนี่ยถ้าเราเอาเมล็ดไว้ต้นเขาจะโทรมเนาะ มันเหมือนผักทั่วไป ก้อยก็เลยเอาไว้แค่ไม่กี่ต้นนะคะ เอาไว้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดดอกนะคะ แปดดอกก็ได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าได้เมล็ดทั้งหมดเนี่ย ก็ปลูกไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อน ดูสิ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย หนึ่งดอกมีกี่ล้านเม็ดก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะเต็มเลย เนี่ยหนึ่งดอกนะคะ หนึ่งดอกมีเป็นร้อยเลยค่ะ ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่าก้อยก็ที่เต็มแล้วเหมือนกัน นี่เห็นไหมคะ เพิ่งปลูกใหม่ อันนี้ปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่ก็ยังเล็กอยู่ อันเก่าก็มีดอกก็เอาดอกไว้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูชนิดต่อไปที่ก้อยเอาเมล็ดนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนเห็นไหมเอ่ย ชนิดนี้ที่ก้อยเอาเมล็ดเพื่อนๆเดาถูกไหมว่ามันคืออะไรเอ่ย ผักบ้านเราเอง ผักไทยนะคะ นั่นก็คือ คะน้าใบค่ะ คะน้ายอดนะคะ ก้อยลองเอาเมล็ดสองต้นนะคะ สองต้น แล้วก็ที่เพื่อนเห็นเป็นแง่งๆอย่างเงี้ย เพราะว่ามันติดติดฝักแล้วนะคะ ดอกมันร่วงแล้วเนี่ยค่ะ ดอกมันเป็นสีขาวอย่างเงี้ยแหละ เห็นไหมเอ่ย ดอกสีขาวนี่นี่นี่ อันนี้คือแต่ก่อนมันเต็มเลยนะ สีขาวเต็มเลย ตอนนี้มันเหลือแค่นี้ค่ะ อันนี้คือก้อยเอาเมล็ดนะคะ เอาเมล็ดนี่เป็นฝักแล้วนะ ยังเป็นฝักอ่อนอยู่ เดี๋ยวแก่แล้วก็เก็บเมล็ดแล้วเดี๋ยวก็ปลูกต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ คะน้ายอดหรือว่าคะน้าไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ไปดูเก็บเมล็ดอย่างสุดท้ายนะคะ ท้ายสุด ก็คือ นี่ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมเอ่ยว่าคือ ดอกของอะไร มันก็คือดอกของ หัวไชเท้านั่นเองค่ะ แต่หัวไชเท้าอันนี้นะคะ ไม่ใช่หัวไชเท้าธรรมดานะคะ แต่เป็นหัวไชเท้าสีแดง เป็นหัวไชเท้าเกาหลีนั่นเองค่ะ หัวไชเท้าสีแดงนะ เนี่ยค่ะ ก็เก็บเมล็ดนะ ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แล้วปล่อยเอาเมล็ดเนาะ มีทั้งหมดสองต้นค่ะ สองต้นเนี่ย ก็จะบอกว่าเมล็ดแพงมากเลยนะ ไอ้เกาหลีสีแดงเนี่ย ก็เลยลองเก็บเอาเมล็ดดูค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้เมล็ดเยอะหรือน้อยนะ ดอกเขาน้อยยังไงก็ไม่รู้ จะออกมาอีกหรือเปล่า รอลุ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือผักที่ก้อยเอาเมล็ดไว้ทั้งหมดนะคะ มีอยู่ประมาณที่ก้อยให้แสดงให้เห็นเนาะ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ ที่ก้อยเอาเมล็ดค่ะ นี่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ เมล็ดของก้อยเนาะ ตอนนี้นะคะ มาม๊าก้อยก็ได้ทำกลุ่มขึ้นมาใน Facebook ค่ะ จะมีกลุ่มต่างๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการปลูกผักแล้วก็แลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์นะคะ กลุ่มของสะใภ้ญี่ปุ่น ความเป็นอยู่ของสะใภ้ต่างแดน คนที่อยู่อาศัยต่างแดนค่ะ แล้วก็กลุ่มที่สร้างรายได้จากการออนไลน์นะคะ ถ้าใครสนใจในกลุ่มต่างๆก็สามารถเข้าร่วมได้นะคะ ลิงก์ต่างๆก็จะแปะไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่างรวมถึงคอมเมนต์ด้านบนด้วยนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปคุยกันเข้าไปจอยกันค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ ก้อยก็พามาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ